สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเจนจะมาเย็บกางเกงเอวยางยืดขายาวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเอวยางยืดค่ะ เป้าหน้าเป้าหลังจะไม่เท่ากันนะคะ เป้าหน้าเราจะโค้งตื้นกว่า แล้วก็เป้าหลังตรงส่วนสะโพกนี้เราจะโค้งลึกกว่ากันนะคะ กางเกงตัวนี้สวมใส่สบายค่ะ เป็นกางเกงขาตรงลงไปนะคะ หรือที่เขาเรียกกางเกงทรงลุงนั่นแหละค่ะ สวมใส่สบายไปเที่ยวอยู่บ้าน ทำไร่ทำนาทำสวนได้หมดเลยค่ะค่ะ เราจะตัดผ้าสองชิ้น ขนาดความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตร หรือหนึ่งเมตรนั่นแหละค่ะ ความกว้างเจ็ดสิบเซนติเมตร ใช้จำนวนสองชิ้นประกบกันนะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะพับใส่ยางยืดค่ะ เราจะวัดจากขอบข้างบนลงมาสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะแล้วเราก็จะขีดเส้นส่วนนี้จะเป็นส่วนของความกว้างของสะโพกค่ะ วัดจากขอบซ้ายบนเข้ามาหกเซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะขีดเส้นส่วนนี้จะเป็นส่วนของเป้าด้านหน้านะคะ วัดจากริมขวามือเข้ามาสิบเซนติเมตรค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของเป้าด้านหลังค่ะ เราจะวัดขึ้นไปอีก สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะโค้งเป็นเป้าด้านหลังค่ะเป้าด้านหน้าจะวัดขึ้นไปเก้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะโค้งเป็นเป้าด้านหน้าค่ะเป้าด้านหน้านี้จะสั้นกว่าด้านหลังนะคะ เราจะวัดจากส่วนบนลงมาสองเซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะขีดเส้นตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนลดลงมาเป็นเป้าด้านหน้านะคะ ข้างบนนี้จะเป็นขอบเอวที่เราจะใส่ยางยืดค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดเลยนะคะ วัดเข้ามาห้าเซนติเมตรเพื่อที่ว่าเราจะลดตรงปลายขากางเกงนะคะ กางเกงนี้จะไม่มีตะเข็บข้างนะคะ ปลายอีกด้านหนึ่งเราจะวัดขึ้นไปสามเซนค่ะ เราก็จะขีดเส้นลดปลายขานะคะ ส่วนยางยืดนี้เราจะตัดให้สั้นกว่าขนาดเอวจริง สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ ป้าเจนเอวสามสิบก็จะตัดยางยืดแค่ยี่สิบห้านิ้วค่ะ อันดับแรกเราก็จะเย็บ ตะเข็บเป้าทั้งสองข้างค่ะ เราจะเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ โดยเราจะพลิกกลับด้านที่โชว์ออกมาเย็บก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเล็ม ริมออกเล็กน้อย แล้วเราก็จะกลับเย็บด้านที่ผิดค่ะ ทีนี้เราก็จะมาพับเย็บปลายขากางเกงสองข้างเลยนะคะ เย็บขากางเกงเข้าด้วยกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาพับขอบใส่ยางยืดนะคะ ขนาดยางยืดของเรากว้างสามเซนติเมตรค่ะ เราจะพับผ้าเข้าไป สี่จุดห้า เซนนะคะ แล้วก็จะกลัดเข็มหมุดโดยรอบไว้ก่อนนะคะ พับริมผ้าเข้าไปหนึ่งเซนติเมตรและเย็บโดยรอบเว้นช่องไว้เล็กน้อยเพื่อใส่ยางยืดค่ะ กางเกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมนำไปสวมใส่ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ